วิตามินสี่ตัวนี้มีอะไรบ้างครับผมบอกเลยสี่ตัวนี้คือสูตรบำรุงเลือดที่ดีที่สุดตัวแรกครับ คือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็ก นะครับ ทุกคนรู้แน่นอนจริงๆผมว่าตัวนี้ทุกคนรู้ครับว่ามันเป็นตัวบำรุงเลือดธาตุเหล็กที่คนท้องทุกคนต้องกินอ่าผมใช้คำว่าคนท้องทุกคนต้องกิน ธาตุเหล็ก รวมถึงคนที่ไปบริจาคเลือดมา คนที่ มีภาวะเลือดจางคุณหมอจะให้กินธาตุเหล็ก นะครับซึ่งธาตุเหล็กตัวนี้นะฮะ ถ้าเราจะไปเลือกซื้ออาหารเสริม อ่าอันนี้ผมมาพูดถึงวิธีการเลือกซื้ออาหารเสริมนะ เราจะเลือกซื้ออาหารเสริมธาตุเหล็กเนี่ยคือมันจะเป็นในรูปแบบที่เรียกว่า ferrous ferrous นะครับ ferrous fumarate อาจจะจำชื่อยากนิดนึงให้จำคำว่า ferrous fumarate ให้ดูฉลากเลยนะถ้ามีคำว่า ferrous fumarate อันเนี้ย เป็น อาหารเสริมที่จะให้ธาตุเหล็กที่ดีที่สุดแล้วครับณปัจจุบันผมใช้คำว่าณปัจจุบันเลยนะ ferrous fumarate ตัวนี้พอเรากินเข้าไปปั๊บมันจะให้ธาตุเหล็ก ซึ่งจะเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดและเป็นตัวบำรุงเลือดครับ ให้ไปดูอาหารเสริมยี่ห้อไหนก็ได้นะครับดูข้างกล่องถ้ามีคำว่า ferrous fumarate อันนี้ถือว่าผ่าน นะครับอันที่สองครับตัวหลักเลย จะต้องกินคู่กับตัวธาตุเหล็กก็คือตัว folic acid หรือที่เรียกว่ากรดโฟลิก หรือบางคนอาจจะเรียกว่าวิตามิน บี เก้า พอเรากินเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะ เป็นไงฮะร่างกายมันจะเปลี่ยนเป็นกรดโฟลิกซึ่งกรดโฟลิกเนี่ยเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดแดง นะครับ เป็นตัวสร้างเม็ดเลือดแดงทำงานคู่กับ ธาตุเหล็ก อ่าเมื่อกี้เรากิน ferrous fumarate กินเข้าไปปั๊บร่างกายจะได้ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กตัวนี้ตัวเดียวๆมันสร้างเม็ดเลือดไม่ได้ เลือดจะยังไม่ดีพอจะต้องมีตัวนี้ด้วยครับทำงานคู่กันตัว folic acid ก็คือกรดโฟลิกครับหรือวิตามิน บี เก้า สองตัวนี้จะทำงานคู่กัน จะทำงานร่วมกันครับ จะทำให้ได้เม็ดเลือดแดงที่ดีและอุดมไปด้วยเขาเรียกว่า สารอาหารที่ดีที่จะบำรุงเลือดคนที่ท้อง เลือดจาง มักจะบริจาคเลือดต้องกินสองตัวนี้เลย สำคัญที่สุดคือคนท้องนี่แหละครับต้องกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในภาวะขาดสารอาหารต้องกินไหมครับ ก็ต้องกินสองตัวนี้เช่นกัน ตัวที่สามครับตัวที่สามที่ต้องมีเลยนะที่เราต้องกินคือวิตามิน บี รวม เนื่องจากวิตามิน B เนี่ยมันมีเยอะมาก บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือเรียงลงเบียงเรียงแบบนี้ลงมาจนถึง บี สิบสอง เลย ถามว่าวิตามิน B ทำไมถึงเราต้องกินด้วยเพราะวิตามิน B เนี่ยมันจะช่วยทำให้การลำเลียงของเม็ดเลือดแดง ไปที่เซลล์ต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น รวมถึงกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยถ้ามีวิตามิน B รวมเนี่ยมันทำให้กระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยดีขึ้น และสิ่งสำคัญเลย การที่เรากินวิตามิน บี รวมเนี่ย มันจะไปช่วยทำให้ระบบการทำงานของประสาทรวมถึงกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้น คนที่ชอบชาปลายมือปลายเท้าคนที่ชอบเอ่อมีอาการ ก็ต้องบอกว่าอ่อนเพลียไม่มีแรงแบบนี้วิตามิน บี ตรงนี้ช่วยได้หรือคนที่เป็นนะฮะปากนกกระจอกปากชอบเป็นแผลแบบนี้วิตามิน บี ครับช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือดเรามีวิตามิน บี รวมที่ดี มันก็จะบำรุงร่างกายเราได้อย่างดีครับ อ่าอย่าลืมนะมันบำรุงประสาทบำรุงกล้ามเนื้อเราด้วยนะวิตามิน บี นะครับตัวที่สี่ตัวนี้เราจะเรียกว่า copper หรือภาษาไทยนะครับเรียกว่าทองแดง ทองแดง copper ตัวนี้ต้องมีครับอาหารเสริมยี่ห้อหลายๆยี่ห้อมักจะไม่ค่อยมีตัวนี้ถามว่า copper ตัวนี้หน้าที่เดียวของมันเลยที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยลำเลียงเลือด เมื่อกี้ผมบอกแล้วฮะเลือดของเราเปรียบเสมือนรถบรรทุกบรรทุกอาหาร โอ้โหมันคือแหล่งอาหารที่ดีเลยมีทั้งข้างในเลือดมีทั้งออกซิเจนมีทั้งวิตามินมีทั้งแร่ธาตุที่จะไปให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราแต่ถ้าเกิดการลำเลียงเลือดไม่ดีเป็นไงครับ จบเลย เลือดดีแต่การลำเลียงไม่ดีเป็นไงฮะปลาตายน้ำตื้น โอ้โหอุตส่าห์กินอาหารดีๆแล้วกินโปรตีนดี กิน ธาตุเหล็กกินกรดโฟลิก กินวิตามินบีรวมอย่างดีเลยแต่สุดท้ายส่งไปไม่ถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราจบเลยจบข่าว เพราะฉะนั้นตัว copper ตัวนี้สำคัญมาก และร่างกายของเราก็มักจะขาดตัวนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากินตัวนี้เสริมเข้าไปการลำเลียงเลือด ในร่างกายของเราก็จะดียิ่งขึ้นสี่ตัวนี้จบเลยครับ